สวัสดีค่ะ มาเจอกันในป่าค่ะพี่น้อง ที่หมายเดิมค่ะพี่น้อง มามื้อนี้มากับต้นตะลุย กับอีสานเมืองเนินค่ะ พ้อเห็ดแล้วค่ะ ข้างหลังพ้อเห็ดแล้ว ไปลุยนำกันคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิได้จักกะต่าเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ดอกแรกแหกหมาน อุ้ย บ่ทันนี่อีหยังอยู่ หมาน หมาน หมานอีกคือเก่าล่ะ เห็ดเผิ้งงามจ้ะพี่น้อง จักดอกเลยอยู่นี่ หนึ่ง สอง ข้างบนนี่ค่ะ โอ้ มีข้างบนอีกค่ะพี่น้อง หมานจ้ะ อันนี้ออกอยู่ในคลองน้ำจ้ะ งามเลย อุ้ย คือการ์ตูนแท้เด้ พุ้นนะคะ ขาเพิ่น พุ้นนะ ดอกน้อยจะบ่เอาเนาะ ปล่อย ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ และแล้วเฮาก็มาพ้อเหมือนเดิมค่ะ แดงใจวายคือเก่า โอ้ แฝดเนาะ ถึงสองดอกจ้ะ เจออยู่ข้างกันค่ะ สองดอกสวยๆ ค่ะ เห็ดผึ้งสวยๆเลย หวานๆ เป็นหมู่เลยจ้ะ หมู่เดียวกันจ้า สวยๆเลยค่ะ คลิปนี้เห็ดผึ้งเยอะค่ะ เจอทีละสอง ทีละสี่ค่ะ โอ้ย เห็ดผึ้งเป็นหมู่เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ งามคักเด้ สวยค่ะ น้องเบิ่งเห็ดผึ้งมื้อนี้จ้ะ เห็ดผึ้งอีหยังก็มาโพดโพ บักโมบักแตงค่ะพี่น้อง ป๊าด งามคักเด้ โอ้ย อย่างงามนะคะพี่น้อง โอ้โห ค่ะ ขาใหญ่ๆเลย ตัดเอาเลยเนาะ เผิ้งเขาใหญ่ค่ะ โห หลีออกที่ซอกหินเนาะ ป๊าด หมุนกันออกค่ะอีหลีพี่น้อง เป็นหมู่เป็นหมู่ เห็ดเผิ้งอลังการค่ะมื้อนี้ สุดยอดค่ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งแหม จะมันงามแฮงจ้ะ งามคักค่ะพี่น้อง นี่อยู่ข้างๆกันนี่ดอกหนึ่ง พอดีคำเลยค่ะ เห็ด งามคัก เห็ดเผิ้งพี่น้อง ยังงามเลยค่ะ ออกเป็นหมู่แล้วจ้ามื้อนี้ เนี่ย มันออกเป็นหมู่ทีละสองดอก อุ๊ย หลุดมือ นี่เห็ดเผิ้งไข่ มุตะมิ เห็ดเผิ้งแดงจ้า อุ้ย ออกข้างกันกับเห็ดเผิ้งดังแห ค่ะ อีกสองเลยค่ะ ตัดขาออกจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ แต่ว่ารสชาติหวานกรอบค่ะ นี่ค่ะ ดอกเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่ารสชาติเพิ่นหวานกรอบ เห็ดมันปูจ้ะ มื้อนี้คนหลายค่ะ ตื่นเต้นแฮงบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้แบบสีใหญ่ค่ะ ป๊าด งามๆ จ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> แดงจึ่งขึ่งอยู่ ป๊าดโธ่ สวยงามดี อยู่งามคัก เห็ดเผิ้งเด้อจ้ะ มื้อนี้เห็ดเผิ้งเข้าหลายค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ เห็ดเผิ้งเข้าจ้า อู้ย งามแฮง เห็ดหาดงามๆ คือเก่าค่ะ เห็ดหาด พี่ป้าเป็นหมู่เลยว่ะ โอ้ เห็ดหาดงามอีหลีว่ะ พี่ดอกหนึ่ง หมุนขี้ดินออกมา โอ้ เป็นหมู่ เป็นหมู่ โอ้โห อุ้ย อ่อนละค่ะพี่น้อง เสียดายเด้ อ่อนละจ้ะ เอาไม่ได้ ไข่เห็ดละโงกจ้ะ พ้อเห็ดแดงสองดอกเด้อจ้ะ เออ อยู่ห่างๆ กัน ป๊าด ออกยากเลยนี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ สวยค่ะ อู้ย เหยียบบ่นี่ อู้ย เหยียบได้หวาน คือใดบ่พี่น้อง เอาไว้เป็นเสื้อจ้ะ นี่ฝนเริ่มรินจ้ะ ตั้งอยู่โคตรหมดอยู่พี่น้องเนี่ย <laughs> ตาฮักคักเด้ ตั้งโคตรหมดอยู่พี่น้องเบิ่ง ดอกบักแดงบักงามค่ะ อุ้ย ข้างลุ่ม สองสี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนึงค่ะ ว้าย บ่เหยียบขึ้นเนาะ งามค่ะพี่น้องเอ้ย ขากะขาว หน้ากะแดง บุ้ย งามแฮง ดันขี้ดินออกจ้ะ โอ้โห พี่น้อง งามคักค่ะ ความงามนี่บ่ต้องพูดถึง งามแฮงค่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกหนึ่งส่ำกำปั้นนี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งข้างล่างส่ำกำปั้นเลยค่ะ มื้อนี้มีแต่รุ่นแบบงามๆค่ะพี่น้อง มึง ป๊าด ส่ำกำปั้นค่ะ ความสวยของขาของดอกสวยคักค่ะ ขอนเต็มเลยเด้อกะต่า <laughs> งามคักพี่น้อง มันดอกใหญ่จ้า มื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ย ตัดต่ำโพด โอ้ย เสียดายค่ะ เอาใหม่ค่ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ หมู่เดียวค่ะ บักใหญ่เลยหมู่ มื้อนี้พอแต่ไซส์ใหญ่ค่ะพี่น้อง มีแต่จีใหญ่เด้อค่ะมื้อนี้ บานบ่ค่อยเห็นจ้ะ ก็บานประมาณนี้ก็ถือว่าบ่บานปานใดเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นจีๆอยู่เนาะ โอ้ย แต่มันออกงามค่ะพี่น้อง ดินซุ่มๆซะละค่ะ ใส่ถุงมือก็เปื้อนคือเก่าละ มือก็ได้ เจอหมู่นี่บ่ได้ออกไปไสเลยค่ะพี่น้อง อ้อมอยู่เนี่ย วนอยู่นี่แหละค่ะ มีแต่จีประมาณนี้อะค่ะ หมู่นี่แดงจึ่งขึ่ง พ้อเรื่อยๆค่ะ จีพี้ค่ะ โอ้ หม่องนี้ก็เป็นตามีหลายอยู่ค่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ออกอยู่ซอกหินแต่มันงามคัก ก็มาออกอยู่งามคักแน่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะ ตั้งกล้องใหม่ก่อนเด้อ งุยค่ะ อยู่เลิกๆค่ะ ขาเพิ่น ออกคือการ์ตูนอีหลีเนาะ เคลียร์แล้วก็กลิ้งออกไปนำเลยค่ะ เคลียร์ใบตองแล้วก็กลิ้งคู่รูค่ะ อุ้ย เป็นตาฮักคักจ้า เป็นตาฮักคักพี่น้อง เก็บเลยจ้ะ อุ้ย อันนี้เป็นราเนาะ เอาดอกนี้ จิ้มเอาเลยจ้ะ สวยๆ เลยค่ะพี่น้อง มีแต่รุ่นเดียวกันเนาะ หมู่ที่เคลียร์เมื่อกี้ค่ะ มันหังออกกระจายกันค่ะ อยู่แถวเดียวกันหมดเลย แต่อยู่กระจายเป็นวงกว้างค่ะ เห็ดหน้าเขียวจ้า โอ้โห จี ลูกเพิ่นบักหลายค่ะ จีเห็ดหน้าเขียวจ้ะ อยู่นำกันจ้ะ เหวลึกค่ะ อย่างโหดค่ะ มื้อนี้ สูงไปพุ้นค่ะ ออกอยู่นำต้นเฟิร์นอย่างงามค่ะ เป็นหมวกเลยค่ะ โอ้ แดดค่ะพี่น้อง อันนี้มาพ้อบานค่ะ บานสวยๆ จ้า อุ้ย หมุน อู้ย แทงดอก โอ้โห พี่น้องเบิ่งขาอยู่ข้างในพุ้นค่ะ โอ้โห แทงขาเพิ่นขาดเทิงเลย บานกับบานงามๆ ค่ะ บานใหม่ๆ เลยค่ะ เมื่อวานย่างบ่เห็นเพิ่นเนาะ บานได้เลย ก็ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ใหญ่คัก ป๊าด สมบูรณ์คักค่ะ ดินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ดอกเห็ดก็งามค่ะ อื้อหือ โอ้ เห็ดผึ้ง ว่ามันดอกเดียว สองดอก นี่ หันมีดผิดทาง เห็ดหาสวยๆ จ้ะ สวยงามค่ะ พ้ออีกหมู่หนึ่งค่ะ พุ้นดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง เห็ดบาน บานใหม่ๆ ค่ะ สีก็งามๆ ยอดไปเลย มื้อนี้พ้อเห็ดบานหลายค่ะ โอ้ย วางขากล้องก็ลำบากค่ะ แตกเลย ป๊าด ขาวสะอาดค่ะพี่น้อง งามแฮงเด้ เซามีแฮงจักบาทเด้อเถาะพี่น้อง บ่เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ดสะออนเห็ดแล้วก็เซามีแฮงค่ะ เมื่อยเซาหาบแล่นหน้าแล่นหลังปานหางัวค่ะมื้อนี้ อันนี้กะต่าของมัน อันนี้วรรณภาเนาะ วรรณภาพาลุยค่ะ อันนี้ของต้นตะลุยจ้า อันนี้ของอีสานบ้านเนินค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาสามช่องค่ะ มานำกันม่วนๆค่ะ ก็ได้ผู้ละคลิป
ตาแล้วเนาะ
ผู้ละตาแล้วค่ะ มื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิได้กะต่าที่สองบ่ค่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
กะต่า
วรรณภาพาลุยนี่เนาะ ตาที่สอง
เอากะต่ามาสองกะต่าพี่น้อง แล่นปานหางัวค่ะ มื้อนี้ คนหลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายจักหน้อยค่ะ แต่ก็สมหวังอยู่ค่ะ ถือว่าได้หลายพอสมควรค่ะ สำหรับมื้อไอ้กะต่านี่กะ กะต่าแรกเฮานี่กะสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ
จ้ะ
เฮามาลุ้นอีกกะต่าสองค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ คลิปนี้เฮากะลาไปก่อนเนาะ
จ้ะ
อีหยังก่ออีสานบ้านเนิน
จ้ะ อีสานบ้านเนินจ้ะ
อีสานบ้านเนินกับต้นตะลุยค่ะ
ต้นตะลุยจ้ะ กับ มานำกัน
วรรณภาพาลุย ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า เฮ้ย